ภูเก็ตวันนี้ไม่ต่างกับเมืองร้าง โดยคุณสุพันธ์มงคลสุธี รองหัวหน้าพรรคและหัวหน้าทีมเศรษฐกิจพรรคไทยสร้างไทย อดีตประธานกรรมการสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย ได้โพสต์ข้อความใน เฟซบุ๊ก เรื่องภูเก็ต เท่าที่เห็นวันนี้ไม่ต่างอะไรกับเมืองร้าง โดยแม้ว่ารัฐบาลจะเปิดประเทศ นักท่องเที่ยวเริ่มกลับมาบางส่วน แต่ผู้ประกอบการหลายรายยังไม่สามารถกลับมาเปิดกิจการได้ เพราะว่าเจ็บหนักจากโควิด แม้จะมีนโยบายพักหนี้ แต่ไม่พักดอกเบี้ย ดอกเบี้ยที่วิ่งทุกวัน ประกอบกับหนี้เสียที่เกิดขึ้นตอนปิดประเทศ ซ้ำเติมประชาชนให้เจ็บจนเจ๊ง โดยเฉพาะโรงแรมเล็ก ยิ่งเจ็บหนัก เพราะมีพรบโรงแรมที่ร่างขึ้นมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ควบคุมเงื่อนไขการเปิดโรงแรมที่เหมาะสำหรับโรงแรมขนาดใหญ่ แต่โรงแรมขนาดเล็กที่มีห้องหลักสิบไม่สามารถทำได้ เช่นพื้นที่ว่าง สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือทางเดินและบันไดในอาคารต้องกว้าง หนึ่งจุดสอง เมตรขึ้นไปเป็นต้น โรงแรมเล็กไม่สามารถทำได้แน่นอน นอกจากทุบตึกสร้างใหม่ เพราะพวกเขาปรับปรุงอาคารพาณิชย์มาเป็นที่พักให้เช่าก่อนที่จะมีกฎหมายฉบับนี้ แถมช่วงเวลาผ่อนปรนที่รัฐบาลให้ผู้ประกอบการเหล่านี้ไปปรับปรุงให้ได้มาตรฐานตามกฎหมายนั้น ก็ต้องเจอกับโควิดและล็อกดาวน์ ขาดรายได้ เป็นหนี้ ทำให้โรงแรมเล็กตอนนี้ทยอยกันปิดตัว ถูกธนาคารยึดและขายทอดตลาด เฉพาะป่าตองอย่างเดียว ปิดตัวไปเกือบ สองร้อย แห่ง มูลค่าความเสียหายกว่า หกหมื่นแปดพัน ล้านบาท และเมื่อโรงแรมเล็กหายไปจะเกิดอะไรขึ้น ระบบนิเวศทางเศรษฐกิจในชุมชนก็พังไปด้วย โรงแรมขนาดเล็กเหล่านี้มีแค่ที่พัก หรือขายอาหารด้วยนิดหน่อย แต่นักท่องเที่ยวเมื่อมาพักแล้วก็จะมากินมาเที่ยวมาใช้จ่ายในชุมชน ต่างจากโรงแรมขนาดใหญ่ที่มีทุกอย่างให้บริการในตัว จากที่โรงแรมเหล่านี้เคยเป็นหูเป็นตาตามตรอกซอกซอยในภูเก็ต ก็กลับปิดไฟมืด ทำให้ตรอกซอกซอยที่เคยสว่างก็ดูน่ากลัวสำหรับผู้มาเยือน แถมเมื่อปิดกิจการก็ต้องเลิกจ้างพนักงาน เลิกใช้บริการซักรีด หรือรับซื้อผลผลิตจากในชุมชน โรงเรียนบางแห่งแทบไม่เหลือนักเรียน เพราะคนย้ายไปหางานที่อื่นกันหมด ซึ่งภาพที่เห็นอยู่นี้คือโรงแรมเล็กที่ปิดตัวตามสองข้างทางในป่าตองจังหวัดภูเก็ต บางที่ถูกยึดจนธนาคารมาติดป้ายประกาศขายก็แล้ว ทุกวันนี้ยังขายไม่ได้ ป้ายขาดเปื่อยไปก็มี เพราะเศรษฐกิจไม่ดี รัฐบาลที่มองแต่ จี ดี พี แล้วเอากฎหมายมาปิดขวางการทำมาหากินของประชาชนคนตัวเล็ก มันจะทำให้เศรษฐกิจไทยค่อยๆตายไปเรื่อยๆ จากฐานรากเหมือนต้นไม้ที่รากเน่าไม่มีผิด ถ้าผู้บริหารประเทศยังนั่งกันอยู่ในห้องแอร์ ไม่ลงมาดูปัญหาของคนรากหญ้าจริงๆ ก็เกาไม่ถูกที่คัน ตัดเสื้อผิดไซส์ คนตัวเล็กก็ตายไป คนตัวใหญ่ก็อ้วนขึ้นและนอกจากนี้ยังมีรายงานจากสมาคมโรงแรมหาดใหญ่สงขลาเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน ว่าสมาชิกสมาคมโรงแรมหาดใหญ่สงขลาได้ร้องเรียนสมาคมว่ากำลังเดือดร้อนกับวันสุดท้าย คือวันที่ สามสิบ กันยายน วันที่การผ่อนผันของการชำระภาษีที่ดินและสิ่งก่อสร้างจากรัฐบาลที่ผู้ประกอบการโรงแรมต้องชำระภาษี หนึ่งร้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องจ่ายตั้งแต่หลักหมื่นถึงหลักล้าน แล้วแต่ทำเลที่ตั้งของสถานประกอบการ ทั้งๆที่โรงแรมพอจะมีรายได้จากแขกเข้าใช้บริการได้ประมาณหนึ่งเดือน หลังจากประสบกับวิกฤตโควิด สองปีกว่าที่ต้องปิดโรงแรมสนิท เมื่อเปิดให้บริการผู้ประกอบการจำนวนมากต้องกู้เงินมาใช้บริหารจัดการ มีผู้ประกอบการจำนวนน้อยที่มีเงินทุนโดยไม่ต้องกู้ ซึ่งคุณสิทธิพงศ์สิทธิภัทรประภา นายกสมาคมโรงแรมหาดใหญ่สงขลา ผู้บริหารโรงแรมเด่นนอก อำเภอสะเดา กล่าวว่าตนยอมรับว่ามีผู้ประกอบการโรงแรมจำนวนมาก เดือดร้อนจากการเรียกเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สถานประกอบการต้องชำระภาษีเป็นหลักล้านกว่าบาท โดยเฉพาะสถานประกอบการอยู่กลางเมืองหาดใหญ่ ทางทางที่สถานประกอบการเปิดให้บริการลูกค้าได้เต็มรูปแบบประมาณหนึ่งเดือน โดยสถานประกอบการบางแห่งกู้หนี้ยืมสินมาปรับปรุงจากเหตุปิดกิจการจากโควิด สมาคมได้ยื่นหนังสือให้กับรัฐบาลให้ชะลอการเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างไปจนถึงสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือหากรัฐบาลจะเก็บภาษีควรเก็บในอัตรา สิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อให้ผู้ประกอบการดำรงอยู่บริการนักท่องเที่ยวต่อไป อย่าให้สถานประกอบการต้องปิดกิจการเนื่องจากภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างมหาโหดและสำหรับอีเวนต์งานสัมมนาส่งท้ายปี โดยคุณพสุลิปตะพันลบ กรรมการบริหารบริษัทพราวเรียลเอสเตทจำกัดมหาชน ได้เปิดประเด็นว่าบริษัทพราวประกอบกิจการด้านการท่องเที่ยว โรงแรม และพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ โดยล่าสุดได้ติดตามผลการประชุมคณะกรรมการนโยบายการเงิน ซึ่งมีมติเป็นเอกฉันท์ให้ขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบาย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ จาก ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนั้น เป็นสัญญาณหนึ่งที่อาจมีการปรับการคาดการณ์ จี ดี พี ลดลง จากเดิมที่ตั้งเป้า สามเปอร์เซ็นต์ เล็กน้อย ด้วยเงินบาทที่อ่อนค่าลงทะลุ สามสิบแปด บาทต่อดอลลาร์ แต่เมื่อเทียบกับคู่ค้าของไทย นอกจากสหรัฐอเมริกา อาทิจีน ญี่ปุ่น ก็จะพบว่าเงินอ่อนค่าลดลงในระดับที่ใกล้เคียงกัน และเป็นสัญญาณว่าภาวะเงินเฟ้ออาจจะไม่ยืดเยื้อ โดยคาดว่าจะปรับตัวลดลงจาก หกเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้ เหลือ สองเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งทั้งเงินบาทที่อ่อนค่าและภาวะเงินเฟ้อมีส่วนช่วยกระตุ้นการเติบโตอย่างแข็งแกร่งของการท่องเที่ยว โดยข้อมูลจากธนาคารแห่งประเทศไทย คาดว่าปีนี้จะมีจำนวนนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นเป็น ยี่สิบเอ็ด ล้านคน ขณะที่ข้อมูลจากบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน หรือทอทเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา ประมาณการว่าจำนวนนักท่องเที่ยวจะเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนนักท่องเที่ยวที่เคยมี ซึ่งจะเป็นส่วนชดเชยจำนวนนักท่องเที่ยว สี่สิบ ล้านคนที่หายไป เพราะช่วงที่ผ่านมาไทยยังตามหลังหลายประเทศในอาเซียน ขณะนี้จึงรอจังหวะว่าจำนวนนักท่องเที่ยวดังกล่าวจะกลับมาเมื่อไหร่ เพื่อเป็นปัจจัยหนึ่งในการกระตุ้นเศรษฐกิจซึ่งถ้านักท่องเที่ยวเดินทางมาเพิ่มขึ้นและมีการใช้จ่ายมากขึ้น ส่งผลดีต่อผู้บริโภค เพราะมีส่วนช่วยสร้างความมั่นใจของประชาชน และกระตุ้นให้เกิดเม็ดเงินหมุนเวียนในระบบเพิ่มมากขึ้นอีกด้วย ในส่วนของภาคธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ของจีน ก็ยังต้องเดินหน้าลดหนี้ที่มีอยู่ในระบบให้ได้ เพื่อป้องกันไม่ให้เศรษฐกิจพัง ดังนั้นจะเห็นได้ว่าทั้งโลกยังต้องเผชิญกับความเสี่ยงเรื่องวิกฤตเศรษฐกิจโลกถดถอย ทำให้การที่รัฐบาลตั้งเป้าหมายนักท่องเที่ยวต่างชาติปีนี้ สิบ ล้านคน ปีหน้า ยี่สิบเอ็ด ล้านคนนั้นอาจจะไม่ง่ายนัก รวมไปถึงขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศ ซึ่งในช่วงเกิดโควิด พบว่ามีคนเปลี่ยนอาชีพจำนวนมาก เช่นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบิน เปลี่ยนอาชีพไปขายรถยนต์เป็นต้น นอกจากนี้ธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องกับการบิน ซึ่งเป็นธุรกิจที่ไม่สามารถกลับมาดำเนินธุรกิจเป็นปกติได้โดยง่าย ตราบใดที่สถานการณ์เศรษฐกิจข้างหน้ายังไม่มีความชัดเจน ดังนั้นทั้งหมดถือเป็นความท้าทายว่าประเทศไทยจะได้นักท่องเที่ยวตามเป้าหมายหรือไม่ นอกเหนือจากเศรษฐกิจโลกที่ยังต้องจับตามอง ซึ่งปัจจุบันนี้จีนมีนโยบาย Zero COVID Policy และยังยืนยันที่จะดำเนินการอย่างต่อเนื่อง จึงเป็นความเสี่ยงหนึ่งที่ต่อให้ประเทศไทยเปิดประเทศ แต่แนวโน้มนักท่องเที่ยวไม่กลับมาเพิ่มขึ้นมากนัก และด้วยการขาดดุลบัญชีเดินสะพัดที่ สองแสนล้านเหรียญสหรัฐของจีน อาจเป็นแรงจูงใจหนึ่งที่ทำให้ไม่ยอมปล่อยนักท่องเที่ยวออกมา เพราะต้องการให้มีการใช้เงินเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจภายในประเทศมากกว่า อีกทั้งประชากรจีนอายุ หกสิบห้า ปีขึ้นไป มีจำนวน สองร้อยห้าสิบ ล้านคนยังไม่ได้รับวัคซีนโควิด ความเสี่ยงของเศรษฐกิจโลกก็ยังมีอยู่มาก ดังนั้นการตั้งเป้าจำนวนนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้น แต่ถ้าเศรษฐกิจถดถอย คนไม่มีเงิน หรือต้องประสบกับปัญหาเงินเฟ้อ นักท่องเที่ยวก็อาจจะไม่มา จึงถือเป็นความท้าทายอย่างหนึ่ง เพราะการท่องเที่ยวนั้นไม่ง่ายเหมือนการเปิดปิดสวิตช์
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องเงินกู้สินเชื่อนะคะ ช่องข่าวสารดีๆ ทางด้านการเงินที่ควรกดติดตามเอาไว้ค่ะ ท่านที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ รวมถึงกดติดตามช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่องของเราไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ท่านที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์และกดแชร์ช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่องเงินกู้สินเชื่อของเราได้ทุกวันนะคะ ซึ่งช่องของเรานั้นจะมีข่าวสารดีๆ ทางด้านการเงิน รวมถึงข่าวสารเกี่ยวกับสินเชื่อ และข่าวสารทางเศรษฐกิจที่น่าสนใจ อย่าลืมมาติดตามได้ที่ช่องเงินกู้สินเชื่อทุกวันนะคะ สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ